นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองหัวช้างที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวช้างโปรดเลือกทีมสำนึกรักบ้านเกิดนำทีมโดยนายวิหารสว่างวงผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามและทีมงานบริหารประกอบด้วยนายประยูรชัยบุตรอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านนาทองและอดีตสอบตหมู่หกบ้านนาทองและอดีตกำนันตำบลหนองหัวช้างเป็นรองนายกนายสมภารกองเงินอดีตสอบตหมู่สามบ้านหนองกุ้งเป็นรองนายกและนายสายันมูลบุญนักจิตอาสาเป็นเลขาธิการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวันที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ขอพ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกทีมสำนึกรักบ้านเกิดมุ่งมั่นตั้งใจมีความรู้คู่คุณธรรมนำการพัฒนาเข้าคูหากาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
และโปรดเลือกทีมผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยนายเจริญเคนรักษาอดีตสมาชิกสภาตำบลหนองหัวช้างหมู่หนึ่งและอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลหนองหัวช้างเป็นผู้สมัครสอบตหมู่หนึ่งบ้านหนองหัวช้างเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนายสุคนภูพานทองอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านท่าสีชมชื่นเป็นผู้สมัครสอบตหมู่สองบ้านท่าสีชมชื่นเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามนายประภาสศรีสอนอดีตสมาชิกสภาตำบลหนองหัวช้างหมู่สามบ้านหนองกุ้งเป็นผู้สมัครสอบตหมู่สามบ้านหนองกุ้งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายประหยัดบุญเลิศอดีตสมาชิกสภาตำบลหนองหัวช้างหมู่สี่บ้านโนนสวรรค์เป็นผู้สมัครสอบตหมู่สี่บ้านโนนสวรรค์เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
นายทองพูนวงเวียนอดีตสมาชิกสภาตำบลหนองหัวช้างหมู่หกบ้านนาทองเป็นผู้สมัครสอบตหมู่หกบ้านนาทองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง นายดนตรีขวาของอดีตสมาชิกสภาตำบลหนองหัวช้างหมู่เจ็ดและอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านปากคลองเป็นผู้สมัครสอบตหมู่เจ็ดบ้านปากคลองเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนายทองสุวรรณเทียมราชนักจิตอาสาหมู่แปดบ้านนาล้อมเป็นผู้สมัครสอบตหมู่แปดบ้านนาล้อมเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแม่นชัน ไผนอพักอยู่หมองนั้นคนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ
นายเฉลิมพรแก้วการนักจิตอาสาหมู่สิบบ้านโพนแก้วเป็นผู้สมัครสอบตหมู่สิบบ้านโพนแก้วเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนายทองปานจันสุตะอดีตสมาชิกสภาตำบลหนองหัวช้างหมู่สิบเอ็ดเป็นผู้สมัครสอบตหมู่สิบเอ็ดบ้านศรีประมวลเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลือกทีมที่มีประสบการณ์และทุ่มเทให้กับการทำงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความรู้คู่คุณธรรมเพื่อนำการพัฒนาตำบลของเราให้ก้าวหน้าเข้าคูหากาทีมสำนึกรักบ้านเกิดยกทีม
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครๆอยากทำดีโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี